โรงเรียนเกาะสีชัง เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor หรือ อี อี ซี ซึ่งห่างจากชายฝั่งอำเภอศรีราชาประมาณ สิบสอง กิโลเมตร จากท่าเรือเกาะสีชัง สามารถเดินทางมายังโรงเรียนเกาะสีชังได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเดินชมวิว รถสกายแล็บ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือรถเช่าเหมาคัน โรงเรียนเกาะสีชัง จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เรียนดีมีความสุข Anywhere Anytime เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา โดยจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนทั้ง ห้า ด้าน โรงเรียนของเรามุ่งมั่นพัฒนาในการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียน มีการพัฒนาหลักสูตร เพื่อให้ครอบคลุมทุกมิติ และได้ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข และรวมถึงการนำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง มาปรับใช้ในการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะรอบด้าน ยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา เสริมสร้างทักษะอาชีพ ให้มีรายได้ระหว่างเรียน ปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัย และมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น บริบทของพื้นที่อำเภอเกาะสีชัง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ทั้งเชิงธรรมชาติ และเชิงประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเกาะสีชังเป็นจำนวนมาก ทำให้ปริมาณขยะในแต่ละวันเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะขยะอินทรีย์ และด้วยการบริหารจัดการขยะที่ไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ ทำให้เกิดปัญหาด้านมลภาวะจากการเผาขยะ ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อม ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้บริหารสถานศึกษา ที่มีนโยบายในการพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ในการพัฒนาผู้เรียน ชุมชน เป็นสถานศึกษาปลอดขยะ ขยายผลสู่ชุมชน โรงเรียนเกาะสีชัง ได้จัดการเรียนการสอน โดยนำเรื่องหนอนแมลงวันลายกำจัดขยะอินทรีย์ มาบูรณาการในทุกๆกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษา ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา เน้นย้ำในเรื่องการสร้างรายได้ระหว่างเรียน ด้วยการเปลี่ยนขยะให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า และเพิ่มมูลค่าสูงขึ้น ได้จัดกิจกรรมในเรื่องวงจรชีวิตของหนอนแมลงวันลาย การคัดแยกขยะ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการกำจัดขยะด้วยแมลงวันลาย ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ รวมถึงการสร้างรายได้ในช่องทางต่างๆ และการคิดหากำไรจากการขายผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากหนอนแมลงวันลาย ผลที่เกิดขึ้นจากการพัฒนารูปแบบการใช้ประโยชน์จากขยะด้วยหนอนแมลงวันลาย ในการสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนเกาะสีชัง มีการยอมรับจากชุมชน และบุคคลภายนอกเข้ามาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก นำไปสู่การขยายผลยังหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี หมู่บ้านบนเกาะสีชังทั้ง เจ็ด หมู่บ้าน และบริษัทแคนนาฟลาวเวอร์ โรงเรียนเกาะสีชัง ใช้กระบวนการวิจัยปฏิบัติการตามแนวคิดของเคมีสและแมคทากาดประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน คือ หนึ่ง Planning การวางแผน สอง Action การลงมือปฏิบัติการตามแผน สาม Observation การสังเกตการณ์ และ สี่ Reflection การสะท้อนกลับ นำสู่การจัดการเรียนรู้เสริมสร้างคุณลักษณะ Green Citizen ด้วยชุดกิจกรรมประจำฐานทุกระดับชั้น ขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และ เอ เอ อาร์ After Action Review เพื่อให้นักเรียน เป็นพลเมืองสิ่งแวดล้อม Green Citizen สอดรับโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน บี ซี จี ควบคู่กับการสร้างฐานการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn รางวัลที่ได้รับจากการพัฒนารูปแบบการใช้ประโยชน์จากขยะด้วยหนอนแมลงวันลาย ในการสร้างสรรค์อาชีพโรงเรียนเกาะสีชัง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดผลการดำเนินงาน และ Best Practice ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เรื่องหนอนพิทักษ์รักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นม สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับชาติ ได้รับโล่รางวัล อัตลักษณ์ชุมชนยอดเยี่ยม ในการประกวดคลิปการพัฒนาดิจิทัลคอนเทนต์ ด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอย่างยั่งยืน ผ่านนวนุรักษ์ แพลตฟอร์ม